ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวสวนยูคาเนาะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะพามาดู เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่ปลูกทีๆอ่ะไอ เมตร50คูณเมตรเนาะ อันนี้แกปลูกก่อน ปลูกแบบดั้งเดิม ไซส์มาตรฐาน ก็คือระหว่างแถวนี่3 เมตร คูณเมตร50ไม้2 ปี 8 เดือนนะครับ มีการซื้อขายกันเรียบร้อยแปลงนี้56 ไร่ เป็นเงิน800,000เศษอ่ะ มันตกไปไร่ละ50,000นะครับ2 ปี 8 เดือน เจ้าของเขาก็กระเป๋าหนักหน่อย ก็อัดปุ๋ยเข้าไป ก็มีหน้า5หน้า6หน้า3หน้า2นี่น้อยครับ เป็นK7ในที่ที่ต่ำนะครับ ที่ต่ำบริเวณนี้เป็นทุ่งนาเก่า ทุ่งนาเก่า สูงก็ประมาณ15 เมตร นู่นแหละความสูงทุกท่าน ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมตามหาแปลงนี้แหละ แต่คราวนี้ผมไม่รู้ ผมนึกว่าแต่เขาตัดไปแล้วไง ผมว่าจะมาทำคลิปมาลงให้เพื่อนๆดู ที่ไหนได้เขาซื้อขายกันแล้ว เพียงแต่ว่าเขารอตัดหน้าแล้งนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะตัดละ ผมก็คงจะไม่เข้าไปลึกนะครับ ให้มาดู การซื้อขายไม้ คือการซื้อขายไม้ยูคาแถวบ้านเนี่ย แถวจังหวัดสระแก้วของผมเนี่ย ถ้าปลูกK7นะ ผู้รับเหมาเขามาดูเขาก็จะดูสภาพไม้เข็มละก่อน ถ้า K7นะครับ ทุกท่านต้องบอกว่า K7 เกรด A เขาจะตรง ต้นกลมตรง นะครับ เวลาเขาซื้อขายเขาก็ดูไม้เข็ม คนขายเขาก็ขายในสภาพไม้เข็ม ถ้าคนขายไม้เป็นนะ ถ้าคนขายไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไง ก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับ เราก็เล่าสู่กันฟังเนาะ สวย ตรงดิ้ง56 ไร่นี่แหละ ผมคำนวณดูแล้วมันตกไปไร่ละ15,000 2 ปี 8 เดือน แกก็ทำหลายอย่างนะ เจ้าของแก เพราะว่ามันก็เป็นญาติๆกัน เป็นทั้งสวนอ้อยมาก่อน สวนยูคาแล้วก็มาสวนอ้อย แล้วก็มาเป็นนา แล้วก็มาเป็นยูคา นะครับ สวนยางใหญ่ร้อยกว่าไร่ สวนยาง พ่อตาแกก็เป็นญาติกับผมนี่แหละญาติผู้ใหญ่ ก็เป็นคนปลูกยางพาราคนแรก ของในโซนเนี้ยในตำบลเนี้ย นะครับรุ่นที่หลวงเขา แจกกล้ายางมาปลูก โอ้โหสวยมาก เผลอๆไม่ถึงเมตร50ด้วยนี่ เมตรเดียว เมตรหน่อยๆ คงจะรอมาตัดนะเท่าที่คุยกัน ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว ตกไปไร่ละ 15,000 56 ไร่แปลงนี้ เนี่ย2 ปี 8 เดือนนะครับ2 ปี 8 เดือน ก็ให้เกษตรกรไปคิดดูเอาว่ามันเกิดความคุ้มค่า หรือไม่นะครับ ระหว่างทำนา56 ไร่นี่ผมให้ทำ5 ปีเลยนะ ไม่มีเงินก้อนเก็บ800,000แน่นอน กล้าพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ว่าทำนาไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเอาอันไหนมันคุ้มค่า อันไหนมันรอด นะครับ คือผมให้เปรียบเทียบแบบนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเกษตรกรทั้งนั้น ว่าเราจะเลือกเดินแบบไหน นะครับผมก็จะอยู่ด้านนอกนี่แหละไม่เข้าไปหรอก เพราะแค่นี้ก็ เลิศหรูอลังการแล้ว นะครับ เป็นเข็มทั้งหมดเลย ก็จะมีเป็นโคนคดๆแบบนี้เขาก็จะตัดออกประมาณเมตรกว่าๆประมาณเมตรครึ่ง เขาเหลือจากนั้นเขาก็จะเอา เป็นเข็มเหลือนั้นทางไอ้ตรงคดๆเนี่ยก็เอาเป็นไม้น้ำหนักไป อันนี้เป็นเจ้าของลาน ระดับ ใหญ่ๆเลยล่ะ แต่ผมไม่บอกชื่อเขาหรอก น่าจะอยู่ในกลุ่มของ ยูคาลิปตัสด้วย มาซื้อเองไม้ยางเขาก็เหมาไปแปลง800,000เหมือนกัน เพิ่งตัดไม้ยางเสร็จไปเมื่อตอนฝน ลองคิดคำนวณดูนะครับเกษตรกร ที่ทำนาอาจจะอยากจะเปลี่ยนเป็นยูคาอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ความสมัครใจนะครับ เราไม่ได้ว่ากันหรอกเพียงแต่ว่าเอา มาเล่าสู่กันฟัง เนาะ เนี่ยลองมีสัก200 ไร่นิดหนึ่งทุกท่าน ตัดแค่ไม้ยูคานี่ก็พอแล้วไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว นะ ปลูกให้เป็น3 ช่วงนี่ ช่วงละ70 ไร่70 ไร่ ขีด3 21 70 ไร่70 ไร่แล้วก็60 ไร่ สบาย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ตัดแต่ไม้ขายก็พอแล้วทุกท่าน นี่นอนอยู่บ้านนี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคนปลูกยูคานี่ คนทำยูคาจะรู้ดี นอนอยู่บ้านนี่รอรับโทรศัพท์อย่างเดียวอ่ะอายุ2 ปีขึ้นไปเนี่ย มีแต่คนจะเอาเงินมาให้ ว่าแต่เราจะเอาหรือไม่เอาแค่นั้นแหละขอบคุณมากครับคลิปนี้ขอบคุณครับผม